สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC สาวน้อยที่เคารพรักสุขุสุคนครับ ตอนนี้บรรยากาศสีอึมครึมครับ ตอนนี้ลุงตู่ก็อยู่บ้านหน้าแม่สุภาพ บ้านแม่ <laughs> หน้าบ้านแม่สุภาพคือเก่าครับ แต่ละคนก็เบิ่งน้องตุ้ยกับป้าน้อยกำลังเบิ่งไลฟ์สด บอสโจกำลังไลฟ์สด แต่บ่ได้ยินเสียง หาเข้ามาเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งสิพาไปเบิ่งถามบรรยากาศของแขกหลอดเฮ็ดหยังมื้อนี้ครับ ปลูกหยัง สวัสดีครับคุณนายปุ๋ย
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรครับนี่ครับ
จะปลูกดอกไม้ค่ะ
ดอกอะไรครับ
บัวสวรรค์
ปลูกขายบ่
ไม่ค่ะ ปลูก
ต้นอะไรนะ
ประดับบ้าน
บัวสวรรค์
จ้ะ
โอ้ยแม่ คนหมื่นคน
โอ้ นึกว่าปลูกขาย
คุณนายตื่นสาย
สวัสดีคุณนายอะไรนี่ คุณนายอ้อยบ่นี่
จ้า สวัสดีจ้า
โอ้ เลี้ยงแมวด้วยป่ะครับนี่ แมวโชคแมวลาภ
นั่งตักอยู่เนี่ย
อันนี้บรรยากาศเจ้าของบ้าน ข้างบ้านแม่สุภาพพี่น้อง เป็นญาติกับแม่สุภาพนะครับ มา ตามตัวมานะครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศจักเล็กจักน้อยครับพี่น้อง โอ้ พี่สมหมาย สุดยอดเลยเดี๋ยวพี่สมหมายนี่ อลังการงานสร้างเลยพี่สมหมายนี่ พี่สมหมายกับแฟนครับพี่น้อง พัฒนาจิตอาสานะครับพี่น้องนะครับ เลขาผู้ใหญ่บ้านสายจวด โอ้ย ทำความสะอาด ตัดหญ้าแล้วก็ขุดทางระบายน้ำทางวัดครับพี่น้อง อนุโมทนาบุญสาธุนำเด้อพี่สมหมายเด้อ สุดยอด สุดยอด มื้อนี้ลุงตู่ก็บ่ได้ตัดหญ้าครับมื้อนี้ พาแม่สุภาพกับป้าหน่อยไปซื้อของขวัญให้น้องลำเพิ่นครับ วันเกิดน้องลำเพิ่นนั่นมื้อนี้ครับ จักบอสสิมายามใดนะครับ เพราะว่ามื้อนี้บอสก็ไปธุระไลฟ์สด ว่าไปหาอันคุณนายพรอภิรดีครับ ไปเคลียร์อิหยังกันนะ โปรดติดตามตอนต่อไปครับ FC พ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้ถามมานะว่าเป็นอิหยังอิหยังครับ เพราะว่าถามลุงตู่ ลุงตู่ก็บ่ฮู้จักหยังนำครับ หลังจากที่ว่าสังทองเฮาครับ ไปหาปลามาแล้วบัดนี้ครับ อาบน้ำแต่งตัวใหม่แล้วครับบัดนี้ครับ แม่นหยังอีกบาดนี้ คือมียงมีแยง ขุดหลุมขุดหลิมคือ สวัสดีครับ คุณแขกหลอด คอกแลด เฮ็ดหยังครับนี่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังครับ เฮ็ดหยัง
ซ่อมไส้กุ้งครับ จะไปไส้กุ้ง
โอ้
หรือว่าปลาน้อย
ซ่อมไส้กุ้ง ไส้กุ้ง เขาอันคอมเมนต์มาว่าอันอ้วน ไอ้แขกหลอดคืออันคนติดยา บ่แม่นติดยาครับ สไตล์มันเป็นอย่างนี้ครับ ตลกก็ล็อกแลกครับ มันบ่แม่นอันนั้นนะครับ <laughs> อันละคนคอมเมนต์ถามมา เป็นจังได๋จังซั่นซี่นะ
โอ้ย ปากคนมี วางนี่ล่ะ ผมบ่ได้กินจักเทื่อเลยล่ะ
สิกลิกสกล็อก สไตล์มันเป็นตัวนี้ จิกลิกจิกล็อก น่ะ ตลกตะแลงนะครับ แสดงตลกเก่าครับนี่ครับ เอาไปใส่ใส่มานี่
พูดแล้ว
โอ้ น้ำไหลแฮงมันสิอยู่ให้บ่ล่ะบัดนี้
เฮาก็บ่ได้ใส่ให้น้ำ
ใส่ล่ะคือว่าเลี้ยงกบ เลี้ยงกบ แต่มาเบิ่งหลายรอบคือบ่เห็นกบจักตัวทีนี้
ยังไม่เอากบมา
เอ้า มื้อใดสิเอามาบัดนี้ บ่อนี่ลงทุน
ช่วงนี้เราต้องชมบ่อไปซะก่อน
บ่อนี่ช่วงนี้ลงทุนไปหลายเท่าใดบ่อนี่ ลงทุนไปหลายเท่าใดแล้วนี่
ก็บ่หลายอันดอกครับ
ฮะ
บ่หลายกีบดอกครับ
ประมาณจักพันแล้วเนี่ยลงทุนไปเนี่ย
บ่ถึงครับ
บ่อยังบ่มีน้ำอยู่บ่อนี่ บ่อได้ปลูกผักเลี้ยงกบนี่
อันนี้ปลูกผักครับ
โอ้ อันสิเลี้ยงกบคืออันเขียวๆ นี่
โอ้ย ผักครับ ผักกบ
<laughs> ได้การครับ จ้างหลายเท่าใดก็ขุดบ่อนี่นะ ฮะ จ้างหลายเท่าใดก็ขุดบ่อนี่นะ
จ้างแต่ไหนตัว
ฮะ
จ้างแต่ไหน
จ้างจักพัน โอ้ หาแต่อยู่แต่กินเนี่ย เมื่อกี้นี่ก็ปลาเพิ่นก็เฮ็ดครัวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง อันนี้หลุมขุดหลุมอิหยังอันนี้
หลุมไปปลูกผักครับ
โอ้ ปลูกผักสวนครัว
เพราะเขาสิ <coughs> ปลูกผักแต่ละอย่างนี่เขาต้องคาหน้าดินเนาะ หรือว่า
แขกหลอดนี่คันมีที่มีเงินมีทองก็อยากซื้อที่ให้เพิ่นไปอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือครับ ขุดบ่อปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เพิ่นมักจังซี่นี่คือครับเนี่ย ปลูกผักปลูกหญ้านี่ สไตล์เพิ่นมักจังซี่เลยนี่
บอกอย่างเดียว
คันว่าหาอยู่หากินนี่ โอ้ย มากหลายครับพี่น้อง แล้วก็หมานของเพิ่นอีกต่างหากเด้อครับ
แต่ว่าบัดนี้ยังคักที่บัดนี้
เป็นจั่งใดสบายดีบ่ซุมื้อนี่
สบายดี
คือบ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตา ไปหาเลาะท่งทางไหนเลยซุมื้อนี่
บ่ได้ไป ส่วนมากก็นอนตัวนางอาย
<laughs> นางอาย บ่ได้ยินตลกมาแต่โดน ให้เว้าตลกสู่ฟังแหน่
ไปจังซี่แหล้ว
บ่เอาได้แต่ว่าตลก
ตึกแหให้เบิ่งจังซี่ก็ว่าไปจังซั่นจังซี่
เออ เอา เว้าตลก
คนนั้นว่ายาว
เอาเว้าตลกสู่ฟังจักหน่อยนะ ให้ได้หัวหน่อย บ่ได้หัวโดนไหม
โอ้ย ตลกหม่องไหนครับผมถามนี่
เออ จักหน่อยนี่นะ
เป็นจังซี่ ตลกหม่องไหน
เอ้า ก็ว่าเป็นตลกเก่าเนาะ เอาจักหน่อยนี่ ให้ได้หัวจักหน่อย เอาดูๆ
สุขเสมอเหมือ เอาสุขเสมอมัน
<laughs> สุขเสมอมัน เสมอมันเฮียกันแล้ว บ่แม่นลืมเบิดแล้วบ่ ตลกตะเล็กนี่ มุกมุกมิกนี่ คันสมมุติว่าเขาให้เป็นหัวหน้าตลก สิพาเขาไปแสดงตลกได้บ่เนี่ย
ได้คือเก่าล่ะ
ไอเดียยังคือเก่าอยู่แม่นบ่
เขา
เพิ่นน่ะคิดแปลกหมู่ในตลกเพิ่นน่ะ จะรีบจักล็อก
มันไม่เท่าไหร่นะ แต่ไอคิวมันพอได้
เออ <laughs> เอ้า คือได้ยินข่าวว่าซุมื้อนี้มีผู้สาวแล้ว คือว่าไปหาเกี่ยวหญ้า มันมีคนถามมา อ้ายแขกหลอดมีผู้สาวใหม่แล้วติ เขาว่า
เย้
คือว่าเห็นเกี่ยวหญ้าไปผู้สาว ผู้สาวหลายรถหลายล้อนะ เขาว่าแซวมานะ
อันนี้คือขอแจ้งข่าวนี่ครับ ผมยัง
ยังเป็นยังโสดอยู่บ่ หรือว่าจั่งใด
ผมยังโสด
เออ <laughs> นึกว่ามีผู้สาวใหม่แล้วนี่
สี่ห้อง หัวใจมีสี่ห้องนะ หัวใจมีสี่ห้อง
เออ โสดสนิท
แต่ก็ยังรักเธอ
โทรไปหาเขาบ่ล่ะบัดนี้
ก็คุยกันอยู่
เออ เขาคือว่าไปเมืองนอกแล้ว ไปแล้วบ่ จั่งใด
โอ้ย สิซาอุเนาะ
จะไปซาอุ โอ้
ซาอุ
รวยปะ
อาระเบีย
รวยปานนี้ล่ะพี่น้อง ไปซาอุรวยปานนี้ล่ะ
ซาอุดอนอาระเบีย
โอ้ ซาอุ โอ้ย ซาอุดร นึกว่าซาอุใส่เลย โอ้ พุ่นนะครับ โอ้ย อส อาสา จิตอาสาครับพี่น้อง แบกจกแบกจอกมาแล้ว มาพี่ไม้ มาโต้คารมให้หน่อยดิ เล่นมุกหน่อย เล่นมุกให้ดูหน่อยนี่ มาเจอตลกเก่า
นี่อาสาข้างสระนี่
เออ ตลกเก่ากับตลกใหม่ใครจะได้ออกกันนะ มาอัน
สุขสมานมือ โอเค สุขสมานมัน เสมอมัน คือแก่นเก่า ความสุข
บ่ได้ความไข้อย่าให้มี อย่าฟ้าวเมื่อยอีหลี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน
ครับ
พบกับสมหมายสายจวดเลขาผู้ใหญ่บ้านอีกแล้วครับท่าน
ครับผม มื้อนี้เฮ็ดจั่งใดครับมื้อนี้ครับ
มื้อนี้ครับผมพัฒนาหมู่บ้าน อันนี้รอบแรกนะครับ บักจก รอบเช้าคือเครื่องตัดหญ้า
เสร็จแล้วยังเครื่องตัดหญ้าเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วครับ คือตัดหญ้ารอบหมู่บ้าน
บักจกเด้บัดนี้
หยุด ครับ ขึ้นบักเด้งสุภาพ
โอเค
คุณจก
คุณจก โอ้ อันนี้ต้องเรียกว่าคุณ
คุณจก
นะครับ อันนี้คุณจกผมเอาไปกลนทางน้ำให้มันไหล
เออ
ต้องแปลไหม คือว่ามันเป็นไอ้ขี้หญ้าแล้วมันเป็นเหือออกมา เหือนี่คือว่ามันจะเป็นแบบรากหญ้า มันก็จะถมทางน้ำไหล แล้วก็น้ำมันก็โห่งใส่ทาง
เออ
เวลารถวิ่งไปหรือจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์เนี่ย น้ำมันก็จะฟุ้ง ฟุ้งขึ้น
เอาวันนี้ไม่ได้ไปธุระกับเขาเลย
โอ้ย ยังสั่นเขาเรียกขี้สีก
ขี้สีก น้ำขี้สีก พอดีมันก็จะโฮมกันอยู่จากซุ้มประตูวัด พอดีผมรับหน้าที่เป็นเลขาผู้ใหญ่บ้านหมู่ 14
ผู้ใหญ่บ้านไปไหน
โอ้ย ไม่ใช่เหรอ ครับ นึกว่ารับเลขาเป็นสัปเหร่อ
ผมก็เลยด้วยใจผมเป็นคนจิตอาสาอยู่แล้วนะครับ ผมทำมูลนิธิอาสามา 10 กว่าปีแล้วนะครับ สังกัดผมก็มูลนิธิร่วมกตัญญู แล้วก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
ผมก็เป็นคนจิตอาสาอยู่แล้ว แล้วมาตรงนี้ผมก็เลยแอดมินสมหมายสายจวดนี่ก็เลยได้มาพัฒนาชุมชนบ้านแพง ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับ จิตอาสานี่สงสัยโรคจิตนะ เว้ย
อาจจะมีส่วน อาจจะมีส่วน <laughs> นะครับ เพราะว่าพอได้ทำแล้วมันมีความสุข คือว่าได้ให้พี่น้องชาวบ้านเดินทางสะดวก และก็ภูมิทัศน์ของหมู่บ้านสวยงาม
ให้พี่น้องเดินทางเป็นบวก
เป็นทางสะดวก
โอ้แล้ว
นะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็มายืนภูมิใจ แล้วก็มาให้สัมภาษณ์กับช่องลุงตู่ Official
แสดงว่าตอนนี้ว่างแล้วใช่ไหม
ตอนนี้เสร็จภารกิจแล้วนะครับ เสร็จภารกิจแล้ว มดคันไฟหยุมผม
วันนี้เนี่ยดูหรือยัง ดูหรือยังข่าวใหญ่
ยังครับ
ช่องบอสโจคนดูหมื่น
เขาไปรับสร้างใช่ไหม
17,000 คน
17,000
ไลฟ์สดคนดูตอนนี้
ไลฟ์สด โอ้โห 17,000 นี่ผมอยากได้เข้ามาดูตอนออนไลน์เหลือเกิน กลุ่มปิด 17,000 เนี่ย
ไม่ใช่
ใช่ ใช่
ฟังก่อน ข่าวใหญ่ที่เขาไปล่ามสร้างนะ
หมอไปล่ามสร้าง
ข่าวน้อยที่เขากำลังเลี้ยงวัว
สาธุเด้อพี่น้อง ถ้ามื้อนี้บอสโจไลฟ์สดได้ 17,000 มื้อวันที่ 1 ที่ 2 เนี่ย ผมอยากได้ยอดคนดูเท่านี้ สาธุพี่น้องแฟนคลับ
รู้ไหม
เมตตา
รู้ไหมว่าเขาไลฟ์เรื่องอะไร
ผมไม่ทราบครับ เพราะว่าผมทำหน้าที่ฝ่าย ถ้าภาษาราชการเขาเรียกว่าฝ่ายปฏิคม ฝ่ายปฏิคมนี่เดี๋ยวไปแปลเอาเด้อพี่น้อง เพราะว่าตรงนี้คือผมรับหน้าที่ตรงนี้ ผมก็ทำหน้าที่ตรงนี้ครับ แล้วผมก็ไม่เป็นช่องข่าวอะไรต่างๆ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของแอดมิน มันไม่ใช่เรื่องของผม มันเป็นเรื่องของ
บอกอย่างนี้ไม่ใช่
ครับ มันเป็นเรื่องของ
จอด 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 จอด
ของคนอื่น
นี่แหละ
คือมันเป็นเรื่องของคนอื่น
ลงมือ แต่ตอนนี้เขาถ่ายทอดให้ดูหมดแล้ว
ใช่ ไม่เป็นไรแต่คือผมจะบอกว่า
ต่อไป
ขอขั้นหน่อยครับ
ครับ
นี่แหละผม
ผมเป็นเรื่องของคนอื่น
ข้องใจ ข้องใจคำเดียว แอดมินนี่ผมเคยเห็นแต่ไปเก็บตังค์อย่างเงี้ย
อ๋อ อันนั้นหน้าประตูช่วงตอนปิดวงเปิดวง
ไม่ใช่ อยู่บนรถไง แอด
อ๋อ แอด อ๋อ
เก็บตังค์
อันนั้นมัน
แอดรถ
แอดรถ แอดรถ โอ้ย บ่แม่นแอดมินนะ มาเบรกนะครับ ตรงนี้ผมไม่ดราม่า คือผมจะไม่ให้คำตอบให้คำถามทุกท่านนะครับ ที่ว่าจะมาถามผมตรงนี้ มันเป็นเรื่องของคนอื่น เรื่องส่วนตัวผมไม่ทราบ ทั้งนั้นทั้งนี้คือจะเป็นการแถลงข่าวของผู้บริหาร มันจะเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นหรือเรื่องสำคัญ มันก็เป็นเรื่องของภายในผู้บริหาร ท่านจะใช้ดุลพินิจพิจารณาให้แฟนคลับนะครับ แต่แฟนคลับที่เข้าไปชมให้ไปก็ขอร้องนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกคำโปรดใช้คำสุภาพและวิจารณญาณในการที่จะคอมเมนต์ บางครั้งคอมเมนต์แรง คอมเมนต์ไประวังนะครับ พรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ รักสาวน้อยรักนานๆ นะครับ
ใช่ ใช่
แต่บางคอมเมนต์อย่าแรงนะครับ
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างมันมีเหตุและผลนะครับ
แรงได้แต่กับแขกหลอด
นะครับ
เอาวันที่ 1 ที่ 1 วันที่ 2 ครับ วันที่ 1 ที่ 2
วันที่ 1 ที่ 2 ก็อย่าลืมให้กำลังใจ
เหลือบุญพลคำ
โอ้ อย่าฟ้าวเว้า กลุ่มปิด ไลฟ์กลุ่มปิดนะครับ ของ
ไลฟ์กลุ่มปิด ไลฟ์กลุ่มปิด
สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันที่ 1 ก็มีศิลปินรับเชิญมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเฉลิมพล มาลาคำครับเมียเผลอมักอะไร
ครับ
มักจอบหลอย หรือ แล้วก็
ที่เฉลิมพลที่เขาร้องเพลงคืนนี้น้องนอนใต้แสงนีออนของอะไรเนี่ย
นั่น ผมสิลืมศิลปินรับเชิญนี่ ลำยองหนองหินห่าวนะครับแล้วก็
หนองหินห่าว จุมพล จุมพล
หญิงลีจุมพลนะครับ
หญิงลี
หญิงลี แล้วก็พบกับผู้นำทีมงาน พ่อเอ๊ะ
เต้ายอง
คนล้ำ เต้ายอง ระเบียบวาทศิลป์กับศิลปินในสังกัดของระเบียบวาทศิลป์พระเอกมากมายหลายท่านนะครับ นำโดยพ่อเอ๊ะ แล้วก็จำชื่อได้ก็คือน้องเต้ายองและพระเอกแม่นพระเอก โอ้ หลายอยู่ ผมก็บ่ค่อย
หมดแล้วยัง หมดแล้วยัง
ยังอีกครับ ยังมี
อีกมากมาย
อีกมากมายครับแล้วก็ศิลปินของวงสาวน้อยอีกเต็มวงคับคั่ง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นน้องแอน อรดี วัดศิวดล เข็ม กมลชัย แล้วก็เจวีวีวาว่า
กาแฟว่าไง กาแฟครับ
กาแฟเสด็จก็ยังสนับสนุนเหมือนเดิม
ซื้อสองแถมบัตร
เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในกลุ่มนะครับ
บัตรราคาเท่าไหร่ครับ บัตร
บัตร 149 บาท ดูได้ 2 วัน
เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ครับ
เบอร์โทรศัพท์
061
061 315 95
061 939
39
15
15
ครับผม สุดยอดครับ
ครับผม จักจะสิเว้าผิดเว้าถูกอยู่ พากันสวน
061 061 939 3915
3915
ครับผม
อย่าพากันโสกันหลายนะครับ เมื่อยครับพี่น้อง เพราะว่าผมอาจจะเว้าผิดเว้าถูก
ครับ
เมื่อยครับ แบกบักจก
เอา โอเคครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่สมหมายครับ แขกหลอด
ผิดพลาดประการใด
ครับผม
อย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับ อันนี้เว้านัวหัวม่วนกันนะครับ
มาโลด มา มาโลด
ครับ มา มาไวๆ ก็เอามาโลด ตอนนี้ก็หิวอยู่ครับ
ต้มกินอย่างเดียว
ครับผม โอเคครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ แอดมินสมหมายสายจวด สวัสดีครับ
อย่าลืมซื้อบงซื้อบัตรให้พี่น้องเด้อ
ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ครับ เจอกันคลิปหน้า ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปครับพี่น้อง โอ้ย ว่าสิฟังตลกแขกหลอดก็บ่เว้าตลกสู่ฟังจักหน่อยนี่
สวัสดี อีนั่นสวัสดี
ไปแล้วครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ